สวัสดีครับ <coughs> มากินข้าวแลงนำกัน ได้ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ ผัดกระเพราปลาหมึกแซ่บๆเดี๋ยวขยับกล้องออกไปจักหน่อยครับคุณบ่ค่อยเห็น ข้าวแลงนำกันครับ ผัดกะเพราปลาหมึกครับครับ น้ำคลุกคลิก กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อผัดกะเพราปลาหมึกหัวแต่เฮ็ดแล้วครับข้าวกะสุกพอดีเฮ็ดแล้วข้าวกะสุกพอดีอืมพอดีเลยครับน้ำคลุกคลิกแบบราดข้าวพอดีครับ มักแบบน้ำคลุกคลิกนะครับ ผัดปลาหมึก พวกผัดกะเพราผัดอย่างนี้มักแบบใส่น้ำจักหน่อยเวลาคลุกข้าวมันสิแซ่บๆนะครับ ถ้าแบบแห้งๆไปเลยนี่มันบ่ได้รสชาติบ่ได้อรรถรสนะครับ อืมบ่ดีบ่เค็มบ่จืดบ่จางบ่ได้ซิมนะครับเฮ็ดแล้วก็ปรุงหม้อแล้วก็ตักข้าวมาซิมเลยบ่ขาดหยังเลยพอดีเลยสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีกินข้าวแลงนำกันครับนั่งกินข้าวไปก็ไล่ไปเพราะส่ำนั้นนะครับบ่ได้มีรายดงรายได้หยังดอกครับกับ YouTube ก็เฮ็ดไปเพราะตามกินข้าวไปก็เพราะเฮ็ดซื่อๆครับ สวัสดีครับกินข้าวนำกันนะครับเด้อข้าวผัดกะเพรานะครับสวัสดีครับกินข้าวเย็นด้วยกันนะครับ ผัดกระเพราปลาหมึกนะครับ ข้าวเย็นวันนี้นะครับสุดยอดครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมนะครับ กินข้าวกันนะครับเด้อผัดกะเพราปลาหมึก อร่อยอร่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ ข้าวกับข้าวเย็นนะครับ ผัดกระเพราปลาหมึกนะครับแซ่บๆครับ ขอบคุณสำหรับ กดหัวจงหัวใจให้แล้วก็ ดอกมงดอกไม้นะครับขอบคุณมากนะครับ กินผัดกะเพราปลาหมึกด้วยกันครับนะครับเย็นๆอาหารเย็นนะครับ เดือนนี้เดือน ต้นกลางเดือนพฤศจิกาครับฝนยังตกอยู่เลยครับ ยังไม่หนาวครับผมกินข้าวยังร้อนอบอ้าวอยู่ครับแต่วันนี้ฝนตก สวัสดีครับกินข้าวด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับ กดหัวจงหัวใจให้นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ผัดกะเพรา ปลาหมึก อร่อยอร่อยครับน้ำขลุกขลิกนิดหน่อย คลุกกับข้าวสวยกิน อร่อยมากครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ ใส่กะเพราใส่ใบยี่หร่าด้วยนะครับน้ำหอม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจสำหรับ ดอกมงดอกไม้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับ เผ็ด ร้อนใบกับใบยี่หร่านะครับ ผมใส่ใบยี่หร่าแทนใบกระเพรานะครับ ใบยี่หร่าก็ใบ เพราควายนะครับ เขาเรียกใบยี่หร่า มันจะมีกลิ่นหอมกลิ่นฉุนกว่าใบกะเพราธรรมดานะครับ แต่กลิ่นหอมกลิ่นฉุนมากๆก็คือใบกะเพราป่าใบกะเพราป่ากะเพราป่านะครับ กะเพราป่านี่จะมีรสชาติ กลิ่นจะหอมจะฉุนมากกว่ากะเพราบ้านนะครับ เอาตามตลาดนี่ไม่ฉุนนะครับใบใหญ่ๆ กินพริกให้ดู นะครับพริก เดี๋ยวกินพริกให้ดูนะครับ อืม พริกมันสุกแล้วครับมันไม่เผ็ดนะครับมันหวาน <laughs> คุณอะไร กินพริกให้ดูหน่อย กินพริกโชว์ใช่ไหมครับ อืมนะครับ พริกแดงๆครับไม่เชื่อนะครับนะครับทั้งพริกทั้งปลาหมึกทั้งข้าวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคนครับรับชมนะครับกินให้ดูแล้วครับกินพริกให้ดูแล้ววันนี้ผมใช้เป็น งั้นขอพริกไทย <laughs> พริกไทยมีแต่พริกพริกไทยป่นพริกไทยขวดนะครับ ผมไม่ได้ใส่พริกไทยนะครับ อันนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมใหม่นะครับขอบคุณครับ <laughs> เผ็ดนะครับไม่ใช่เผ็ดพริกแห้งไงยิ่งเผ็ดนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับกินข้าวด้วยกันนะครับผัดกะเพราปลาหมึกครับนะครับ เผ็ดมากแล้วมายุให้ผมกินพริกนะครับยิ่งเผ็ด <laughs> หนึ่งร้อยหนึ่งคูณหนึ่งร้อยอะไร ทักทายครับ คุณ อ่านชื่อไม่ออกอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากมากนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ทานข้าวเย็นครับเลิกงานมาก็มาทำกับข้าวกินครับ เลิกงานมาตอนเย็นมาทำกับข้าวกินเองนะครับ แต่บางวันบางวันวันไหนที่ ไม่สะดวกการทำกับข้าวผมก็ซื้อจากตลาดมานะครับแต่ส่วนมากก็จะทำเองครับ ทำเองมันจะอร่อยกว่านะครับ อร่อยกว่าตลาดกับข้าวตลาดนะครับ เราทำเองเราอยากจะกินรสไหนเราก็ทำเองเลยนะครับต้องใส่ใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงใส่เองนะครับ กับข้าวตลาด เราก็ทำตามใจแม่ค้านะครับเนาะ ก็ลูกค้ามีเป็นร้อย เป็นสิบเป็นร้อยคน ตามใจคนบางคนไม่ได้นะครับนะ ทำกินเองก็อร่อยนะ ผมไม่เข้าใจอะไร หกบวกแปดอะไรผมไม่เข้าใจนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามาเม้นเข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้วันกลางสัปดาห์ครับ <coughs> วันพุธ ยิ่งกินยิ่งกินกะเพราเข้าไปด้วยนะครับยิ่งเผ็ดนะครับเผ็ดร้อนมากเลยใบยี่หร่า มากินข้าวกันนะครับเด้อ เอาปลาหมึก แซ่บๆนัวๆ เผ็ดร้อนใบยี่หร่า หอมๆครับใบยี่หร่าหอมมากเลย ใครไม่รู้จักใบยี่หร่าก็ ดูใน Google ก็ได้นะครับถ้าใครไม่รู้จักครับ ใช้ดูใน Google อากู ก็จะรู้จักกับใบยี่หร่าเป็นยังไงครับใบกะเพราควายนั่นแหละครับ สวัสดีนะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ ข้าวเย็นด้วยกันครับผัดกะเพรา ผัดกะเพราปลาหมึก เผ็ดร้อน อร่อยมากครับ พรุ่งนี้ดูบอลไทยนะครับบอลไทย อุ่นเครื่องกับสิงคโปร์ ไม่รู้จะทรงไหนไม่รู้นะครับ ครับสำหรับไลฟ์นี้ผมก็จะขอลงไลฟ์ได้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ